เดี๋ยวผมผมชี้แจงเป็น ลำดับนะ เพราะว่าการมายื่นคัดค้านการเลือกตั้งสวระดับจังหวัดที่ผ่านมาอันนั้นเป็นขั้นตอนแรก ที่จะมายื่นวันนี้ก็คือกับประธานกรรมการการเลือกตั้งที่ผม ผมนำเรียนก่อนว่าเหตุผลที่เพิ่งมายื่นวันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบ คือก็ต้องฟังผลคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ นะ ว่าพรบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาเฉพาะห้ามขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ คำวินิจฉัยเมื่อวานนี้ผมเรียนกับทุกท่านว่าผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วย เพราะหากว่าขัดนะหากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีคำวินิจฉัยว่าขัดกัน ก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นคำวินิจฉัยซึ่งไม่สามารถมีคำตอบได้เลยและจะเป็นเรื่องขององค์กรและก็จะกระทบ ต่อระบบกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยดังกล่าวแล้ว ผมก็เริ่มในส่วนที่ผม รอไว้นะ นั่นก็คือ ขั้นตอนวันนี้เป็นวันที่สามวันสุดท้าย สำหรับผู้สมัคร ซึ่งจะต้องใช้สิทธิ์ในการ คัดค้าน ผมทำหนังสือมาแล้วก็คือเป็นการยื่นคัดค้านกับประธานกรรมการการเลือกตั้ง
เห็นด้วยกับ
โดยมีประเด็นนะ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ที่คัดค้านและการคัดค้านของผม
ในการวินิจฉัยให้
ผมระบุ
การเลือกตั้งเดินหน้าไปต่อ
ชัดเจน ถึง ผู้ที่ผมกล่าวหา นั่นก็คือผู้สมัคร จะเป็นบุคคลใดบ้างและเกี่ยวข้องยังไงและทำให้การ เลือก ผู้สมัครเนี่ย ในระดับจังหวัด บุคคลเหล่านั้นสามารถเข้าไป เป็น หลายๆคนใน สามพัน คนซึ่งจะเข้าสู่การเลือก ระดับประเทศในวันพุธหน้า เพราะฉะนั้น การร้องเนี่ยผม ร้อง มีประเด็นนะเมื่อประเด็นเหล่านี้ แน่นอนการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เขาไม่พิจารณาเลยก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่เขาอาจจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานอะไรแต่ผมชี้ค่อนข้างชัดเจนผมมีหลักฐานมีภาพเหตุการณ์แล้วจน ซึ่งผมก็ให้คนของผมเนี่ยได้ อยู่ภายนอกส่วนตัวผมอยู่ภายในซึ่งก็เป็นประจักษ์พยานชัดเจนส่วนพยานแวดล้อมผมให้คนของผมดำเนินการก็มีการบันทึกภาพ มีการบันทึกภาพของบุคคลที่ผมกล่าวหาอะไรไว้มีมีภาพมีพยานหลักฐาน
โดยวันนี้ได้นำหลักฐาน
ครับมีแต่เนื่องจากว่าผมอันนี้ผมก็ขอปกปิดเอาไว้นะฮะ
เอกสาร
พฤติกรรม
ซึ่ง
ต่าง
เขาเป็นยังไง
ๆนำให้กับทาง
พฤติกรรมก็ ที่ทราบนะก็คือก็ที่เรารู้กันก็คือเป็นเรื่องของการจูงใจให้เลือกผู้ใดหรือไม่เลือกผู้ใด
กกต
จัดจ้าง ก็ประเด็น
ใช้วิธี ใช้วิธีเขียนหรือว่าใช้วิธีอะไรยังไงครับ
วิธีการรายละเอียดเนี่ยผมผมผมก็ได้ทราบข้อมูลมาแต่แรก
พฤติการในการจูงใจ
แต่แรกก่อนที่จะมีการเลือก สมาชิกวุฒิสภา นั่นเป็นเหตุให้ผมตัดสินใจ เข้าไปสมัคร นะ นั่นคือเหตุผลที่ผมพูดแต่แรกใช่ไหมที่ทุกท่านทราบนะและ เหตุที่ผมเข้าผมก็เลือกกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มยี่สิบกลุ่มอื่นๆซึ่งมันจะง่ายในการที่จะผม ดำเนินการในเรื่องของการ สังเกตการหรือสืบสวนสอบสวนขยายผลจนมาถึงวันนี้นั่นก็คือเป็นแนวทางการทำงานของผมนะแต่ตัวผมเองผมก็มีความประสงค์นะคือที่ไปสมัครอ่ะก็ก็ประสงค์ที่จะเป็นสมาชิกวุฒิสภาอันนั้นก็คือตามกฎหมาย นะไม่ใช่แบบหลายๆคนที่ สมัครเข้าไปเนี่ยเพื่อจะไปเป็น voter ให้เขานะหรือเพื่อจะไปกระทำในสิ่งที่ มิชอบ ต่อกฎหมายและผมเห็นว่า เรื่องนี้มันมีความสำคัญมากกับ ประเทศชาติกับการเมืองเพราะถ้าหากปล่อยให้มีการเลือกตั้งระดับประเทศผมบอกได้ตรงๆการเมืองประเทศไทยวิบัติ คือ คุณต้องเข้าใจบุคคลเหล่านี้ตั้งแต่เกือบ ห้าหมื่น คนจนเหลือ สองหมื่น กว่าคนจนมาสุดท้ายนะ ที่มีการเลือกตั้งเหลือ สามพัน คนตรงนี้นะ ผมไม่ได้กล่าวหาพวกคุณทุกคนนะ นะรับทราบด้วยบางคนก็เป็นคนซึ่งมีความตั้งใจจะจะทำหน้าที่ สมาชิกวุฒิสภาจริงเป็นคนดีนะเป็นคนที่มีคุณธรรมนะแต่ ที่เหลือบางคน ต้องทราบว่า เขา เข้าไปทำหน้าที่เนี่ยหน้าที่ของวุฒิสภาก็คือต้องกลั่นกรองกฎหมาย คุณน่ะ โกง นะคุณโกง คุณโกงประเทศชาติฮะคุณโกงคุณ ตัวคุณเองเนี่ย คุณยังหลอกตัวเอง แล้ว คุณจะเข้าไปทำหน้าที่คัดกรองกลั่นกรองกฎหมาย ในวุฒิสภาได้ยังไง นะตัวคุณถูกไหมแต่สำหรับ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผมเห็นเขาทำงาน อย่างเต็มที่นะผมไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับเจ้าหน้าที่เหล่านี้เลยผมเห็นใจด้วยซ้ำไป
ขอย้อนกลับไป
เขาพยายามจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเหมือนอย่างที่เขาคือสุจริตเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมาย และสิ่งที่เขาพบเห็น ต้องทราบเนื่องจากเขาเป็นเจ้าหน้าที่เองเขาพบเห็นแล้วถ้ามันไม่มีคือไม่มีผู้เสียหายนะผมถึงบอกผมนำเรื่องนี้ เหมือนเป็นสารตั้งต้นนะ
ประมาณสักกี่
ผมเป็นผู้ร้อง ผมระบุตรงนี้ เพราะว่าผม เริ่มที่กลุ่มยี่สิบของผมผมระบุไว้เก้าคนผู้สมัครแต่ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น นะในคำร้องผมนะผมบอกว่าให้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย เปิดหีบบัตรเลือกตั้ง เอาเริ่มตั้งแต่กลุ่มยี่สิบของผม เพราะอะไร บัตรเลือกบัตรลงคะแนนทุกท่านก็ทราบมันเห็นเลยว่าคุณทำให้ใครนะคุณยิงคะแนนให้ใครนะหรือกระทั่งคุณ ละเว้นที่ไม่ลงคะแนนให้ตัวคุณ แล้วคุณไปลงให้ใครมันไม่ได้เยอะของกลุ่มผมนี่มีแค่แปดสิบคน
ขอพฤติพฤติการอีกทีได้ไหมคะ
มัน มันมันสืบสวนไม่ยากมันไม่ใช่เป็นพันเป็นหมื่นคนแปดสิบ
พฤติการครับ
พฤพฤติการเอาเอาเอามีก็สองพฤติการที่บอกว่าเอ่อที่เอาหลักฐาน
คนตรงนี้
ผมต้องยื่นมีมายื่นเพิ่ม
มายื่นนี่คือเกิดขึ้นที่เซ็นทรัลล่า
มีคนมายื่นเพิ่ม
เกิดขึ้นตั้งแต่ระดับ
ว่าวัน
อยู่ชั้นสาม
อำเภอแล้ว
พี่เขาบอกว่ามา
เขา
ที่
ดู
ทำอะไรยังไง
เขตปทุมวันแล้ว
ป่าเข้ามา
ผมไม่อยากจะบอกว่าบางการการวางแผนเนี่ยนะผมถึงบอกว่าการกระทำผิดของกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะ
เขาทำยังไงคะ
นี่
วันนี้มาเยอะมา
มันเป็นการทำชั่วของปัญญาชนนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่โจรผู้ร้ายแบบที่เก่งไปได้จับ
ครับ
มันจะต้องมีการดำเนินการการสืบสวนสอบสวนเนี่ยโดยศักยภาพของฝ่ายของ ของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนนี่เขาทำได้เพียงแค่ระดับหนึ่ง ผมถึงบอกว่าขั้นตอนเนี่ยที่ผมนำเรียนว่าผมไม่ใช่มาร้องร้องเหมือนอย่างร้องกันทั่วประเทศ
ครับ
เขารวมกลุ่มหรือจ่ายตังค์หรือว่าจัดตั้งหรือว่ายังไงคะ
มันนัดแนะกันรวมกลุ่มอะไรเงี้ย
มีเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะไปพูดและสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยผมจะไปพูดผมมั่นใจว่าจะต้องมีการไต่สวนนี่คือสิ่งที่ผมบอกผมจะเล่าลำดับให้คุณ เรียนให้ท่านทุกท่านทราบว่าผมไม่ใช่เพียงมายื่นร้องนะ
ค่ะ
เพื่อให้มี ผล ทางกฎหมายและผลน่ะจะได้ให้มีการระงับการเลือกตั้งระดับประเทศ
ครับ
หลังจากที่ผมยื่นกับทางกกต.แล้วผมจะไปผมทำคำร้องไว้แล้ว
หลังจากนี้
ที่จะไปยื่นกับศาลฎีกา
จะยื่นให้กับศาลฎีกาเพื่อระงับ
นะผ่านศาลแพ่ง ซึ่งบ่ายนี้เดี๋ยวผมจะต้องตรวจเอกสารคือเอกสารเยอะมากแล้วเวลาที่ผมทำงานก็เรียนตรงๆมันมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะผมเตรียมคำร้องไว้แล้วเดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะไปยื่นศาลฎีกาผ่านศาลแพ่ง
ในการ เลือก สวในระดับประเทศด้วย
เพื่อ ให้ศาลฎีกานะ เรียกไต่สวน นะไต่สวนเพื่อ ศาลฎีกาจะได้มีคำสั่งว่า ระเบียบคำสั่งประกาศของกกต.ที่ผ่านมานี่ชอบ นี่คือขั้นตอนนะและหลังจากนั้นนะผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
คุณ
ทั้งหมดที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มาพี่
เพราะจำเป็นหน่วยงานที่จะต้องรองรับและต้องประสานความร่วมมือกับฝ่ายสืบสวนสอบสวนของกกต.จะต้องเป็นหน่วยงานกลางเพราะการกระทำผิดของกลุ่มบุคคลเหล่านี้มันไม่ใช่มันทำกับกลุ่มผมกลุ่มเดียวมันทำกันทั้งยี่สิบกลุ่มและทั่วประเทศด้วย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็จำเป็น
คุณสันทนะอย่างนี้ได้ไหมครับว่าช่วยสรุปให้เป็นเป็นพอจะเข้าใจได้ง่ายๆได้ไหมครับว่าสิ่งที่ไปพบเจอมาเนี่ยครับว่ามันมีพฤติกรรมพฤติการแบบไหนอย่างไร
และ อ่ะเดี๋ยวผมผมพูดขั้นตอนให้เสร็จก่อน
ครับ
และไม่ใช่เพียงแค่ไปยื่นที่ศาลฎีกา ผมจะ ไป ฟ้องยื่นฟ้องผมจะเป็นผู้ฟ้องคดีที่ศาลปกครองกลาง
ครับ
นะ
ฟ้องกับศาลปกครองกลางและสำนักงานตำรวจ
เพื่อ ให้ศาลปกครองกลางในคำฟ้องผมจะแจ้งระบุว่าขอให้ศาลปกครองกลาง
ฟ้องเสร็จแล้วไปฟ้องที่
เรียก ไต่สวน
ศาลปกครองใช่ไหมศาลปกครองตรงนั้น
ทั้ง ผมผู้ฟ้องคดีและผู้ถูกฟ้องคดี
ไม่ไม่ไม่เข้าใจเข้าใจแต่ว่า
ครับ
ขอให้ศาล มี คำสั่ง คือ คำขอให้มีการ ระงับ นะเป็นขอคำสั่งให้ไต่สวน
อืม
เพื่อให้ระงับ
ไม่แต่แกไม่ได้ลงตรงนั้นไง <laughs>
นะ การ เลือกตั้ง
ใช่ใช่
ระดับประเทศในวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เพราะทุกอย่างที่ทำนะมันต้องให้มีผลมีผลบังคับใช้แล้ว เป็นอำนาจของศาล
ครับ
นะทั้งสิ้น
ไลฟ์สดมันก็คนเข้าเยอะนะ
ครับอ่า
พฤติการเขาเป็นยังไงครับพี่ที่ไปพบเจอมา ทั้งเก้าคน
เอาเราเราพูดก่อนว่า เขาวางแผนกันมาเนี่ยนะ มันเกิดจาก ไอ้สี่กลุ่มพญามารแน่นอนกลุ่มทุน
ครับ
และก็
สี่
กลุ่ม
สี่กลุ่ม
พรรคการเมืองใหญ่สามพรรค
เป็น
คือต่างคนต่างทำนะคือไม่ใช่แบ่งหน้าที่กันทำหรอกแต่ต่างคนต่างก็วางแผน กัน บางคนวันนี้ก็ ก็ก็พูดออกมานะพูดออกมากับสาธารณะกับสังคมว่าที่เขาทำกันเนี่ย เขาเข้าเป้าแล้วนี่ใช่ไหมเขารู้แล้วเนี่ยเขาเข้าเป้าเขามีจำนวนคน เท่าไหร่ฮะเข้าไปได้แล้วหนึ่งในสามประกาศชัดเจนออกมาขนาดนี้ นั่นคือความหมายคืออะไร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า
ครับ
สามพัน คนเนี่ยที่เหลือเนี่ยนะ ถ้าพวกท่านเนี่ยบริสุทธิ์ใจนะผมว่าพวกท่านเนี่ยและมันมีการร้องเรียนไปทั่วทั้งประเทศ ไม่ใช่เฉพาะ กลุ่มยี่สิบกทมของผมเท่านั้นนะแล้วพวกท่านน่ะถ้าพวกท่านมีศักดิ์ศรีแล้วพวกท่านมั่นใจแล้วคุณจะต้องไปทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายซึ่งจะออกมาเนี่ยมีผลบังคับใช้กับคนทั้งประเทศเนี่ยแล้วตัวพวกคุณเนี่ย
ครับ ครับ
พวกคุณยังไม่บริสุทธิ์พอนะคุณก็ควรที่จะนะให้กกต.เนี่ยเขาดำเนินการ นะสืบสวนสอบสวนการร้องเรียนหรือขั้นตอนที่ผมลำดับมาให้พวกท่านฟังเนี่ยให้ไปถึงที่สุดและไปถึงตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องดุลพินิจของศาล
มีนายนายทุนแล้วนักพรรคการเมืองแล้ว
อ่ะ อืม
เอาอะไรต่ออีกที่อีกสองอีกสองอัน
ก็มันมันก็อยู่ในมันก็อยู่มันก็ผมบอกไอ้สี่กลุ่มพญามารเนี่ยมันก็เห็นได้สามพรรคการเมืองใหญ่พวกท่านก็ไปตีความแล้วกันพรรคไหน
พรรคการเมืองสามนายทุนหนึ่ง
อยู่ฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายค้านครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่พรรคไหน มันก็ทั้งสองฝั่งนะ
อ๋อ
มันก็ต้องไปแย่งชิงพื้นที่ไงต้องไปแย่งชิงเก้าอี้ในสภาวุฒิสภาถูกไหมเพราะอะไรก็สัดส่วนไงถึงวันนี้เขาก็พูดได้แล้วไงว่าเขาเขาแฮกมาได้แล้ว
ซึ่งเป็นการเมืองที่สำคัญ คุณคุณ คุณสันทนะครับวัน
หนึ่งในสามถูกไหมถูกไหมนั่นความหมายคืออะไร
สี่สี่พยามารนี่เขาทำ
นะมันแฮกกันได้นะ
สี่พยามารนี่เขาทำยังไงคะเขาทำอะไรยังไงที่บอกว่า
การ เขาคิดยุทธศาสตร์เขาเนี่ย
อืม
กฎหมายเนี่ยบอกให้เริ่มนะ
ไม่ที่สี่สี่
สมัครสมัครระดับอำเภอจังหวัดจังหวัดระดับประเทศของเขาว่าวิธีการพอเขาบอกว่าสองร้อยบวกร้อย
ครับ อืม
นะเขาก็ตั้งคนของเขาไว้แล้ว
อืม
มาสามร้อยคนเนี่ยเขาตั้งหัวไว้ก่อนแล้วเขาสวนทางกับกฎหมายเขาก็วางแผนลงมานะ
ครับ ครับ
จากระดับประเทศ
อืม
จังหวัดอำเภอนะแล้วก็การกระบวนการก็เริ่มต้นจากระดับล่าง
ด้วยการ
นี่คือนะ
ด้วยการ
วิธีการนะผมผม อย่าให้ผมขยายผลนะวันนี้เพราะยังไงถ้าศาลท่านเห็นว่าคำร้องของผมเนี่ยนะ
ครับ
มีน่าเชื่อถือ มันจะผมพูดแน่ในชั้นไต่สวน
ครับ
ผมพูดแน่แต่วันนี้ถ้าผมพูดไปไปชี้ให้เขาเห็นว่าผมทราบว่าเขาทำอะไรกันนะเอาว่า ให้ศาลรับ
เป็นการจัดตั้งกลุ่มมีการจ่ายเงินไหมคะ
ต้องเข้าใจว่าอย่างกลุ่ม การเมืองพรรคใหญ่บางพรรคมันก็ชัดเจน มันก็คือจัดจ้าง
คุณคุณสันทนะครับสิ่งที่พูดออกมาทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นนั่งเทียนคิดเองใช่ไหมครับ
นะ ผมผมคิดเองไม่ได้นะเออผมไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำไปว่าจะมีกระบวนการนะอาชญากรรม การเมืองระดับชาติ
ยังแง้มยังแง้มภาพหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นภาพอะไรครับพี่
แบบนี้ ก็คือเป็นภาพที่ที่ผมใช้ต้องใช้กระบอกในคำร้อง
กลุ่มกลุ่มการเมือง
วันนี้วันนี้เรามีหลักฐานอะไรมาบ้างคะท่านที่เราจะเอาผิดกับกับสี่พยาน
ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ มี มีมีก็ผมมีไงผมมี
กลุ่มกลุ่ม
นะคะ
ผมไม่ให้มีหลักฐานอย่างเดียวผมระบุด้วยผู้ที่ผมกล่าวหาผมระบุตัวตน
กลุ่มการ
เป็นเอกสารแค่นี้ใช่ไหมคะ
ผู้สมัคร อ่าใช่ใช่อ่ะมันไม่แค่นี้หรอกมันมีอีกมาก
ภาพเนี่ยเป็นเป็นการจ่ายเงินหรือว่าเป็นอะไรครับหรือว่าเป็นการรวมกลุ่มกัน
นะ ก็เป็นลักษณะให้เห็นถึงว่าอ่าให้เห็นถึง การที่ ร่วมมือกันนะอ่า
ร่วมมือลักษณะไหนคะ
และ การปรึกษาร่วมมือจะก็ภาษาเราก็บอกว่าฮั้วกัน
ว่าการ
นะ ฮะ
หัวกันด้วยกัน
แล้วก็แล้วก็บุคคลที่เป็นผู้สมัครเหล่านี้นะก็ต้องท่านพวกท่านก็เห็นอยู่แล้วอ่ะผู้สมัครบางคนเนี่ยเขามีความพร้อมแล้วพร้อมที่จะทำหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาไหมผมเห็นบางคนเขาจะมาสมัครในใบสมัครหรือเห็นรูปเขาเนี่ยเขาใส่เสื้อยืดคอกลมตัวเดียวถ่าย
หลักฐานที่คุณ
นะในใบสมัครเขาหรือในการที่เขาแนะนำตัวเขาให้ห้าบรรทัดบางคนบอกไม่พอห้ากระดาษ เอ โฟร์ ยังไม่พอเขาเขียนสองบรรทัด อย่างนี้เหล่านี้นะคือมันมันมันก็เป็นผู้สมัครนะมันก็ใช่ตาม กฎหมายประชาธิปไตยก็เปิดกว้างแต่เจตนาเขาอ่ะ เขาเปิดให้คุณเป็นผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาเขาไม่ได้เปิดให้คุณ มาฮั้ว
หลักฐานที่พอจะแง้มได้ในวันนี้
นะหรือมาเป็น voter
หลักฐานที่พอจะแง้มให้กับสื่อได้รับทราบได้ในวันนี้อะค่ะสักสักอย่างได้ไหมคะ
สักหนึ่งชิ้นนะคะท่าน
ผมก็ผมมีภาพของผู้สมัครนะ ความสัมพันธ์ของเขานะเขาเองก็เป็นผู้สมัครที่
ค่ะ
ผ่าน นะที่ผ่านนะที่ชนะ ที่ได้คะแนนสูงสุดนะเอา
จังหวัด ครับ
ของ
ห้าคนใช่ไหม
อ่าของจังหวัดไหนคะ
จริงๆเขาต้องแข่งกันเขาต้องกรุงเทพนะผมเอากลุ่มยี่สิบด้วย
ของกรุงเทพโอเค ค่ะ
นะซึ่งผมยังไม่ ขยายผลไปที่อื่น
เรามั่นใจไหมคะว่าเรามีเรามีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดอะค่ะ
แล้ว มันมันจะต้องเริ่มมันเริ่มจากกลุ่มยี่สิบเพราะผมเป็น
ห้าคนนี้
ผู้เสียหายประจักษ์พยานโดยตรงนะแล้วภายหลักฐานที่ผมได้มา
ห้าคนนี้ที่ได้คะแนนสูงสุดนี่คือมีภาพถ่ายรูปกับ นักการเมือง
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเอาพวกเขาผู้สมัครด้วยกันผู้สมัครเขาด้วยกันเนี่ยเขาต่าง
คุณคุณสัตคุณ คุณ
รู้กันงี้เหรอฮะ
เขาจะต้องแข่งขันกันแต่นี่เขากอดคอเดินไปด้วยกัน
อาจจะรักกันหรือเปล่าพี่
ก็ก็ไม่เป็นไรนี่กฎหมายเพิ่งออก
อืม
ถูกไหมมันก็เป็นเป็นเขาจะชายชอบชายก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ มันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะผมถึงบอกว่าการสืบสวนสืบสวนนะมันไม่ใช่แบบที่พวกคุณเห็นผมถึงบอกว่า
ไปผิดเที่ยง
นะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไง
ครับ
จะต้องเป็นหน่วยงานเดียวที่จะ ทำลายจับกุมนะ
คุณสันทนะ
องค์กรอาชญากรรม
อะไรอะไรที่มันบ่งบอกว่าเป็นการฮั้วการเดินกอดคอนี่มันจะบ่งบอกว่าถึงเป็นการฮั้วกันแล้วเหรอครับ
มันมันคุณว่ามีแค่นั้นไหมล่ะ
อ่ะนั่นแหละครับ
มันต้องมีมากกว่านั้น
เราเรามีหลักฐานว่าเขารับเงินไหมคะ
แล้วถามมีสิแต่ผม ผม พยานหลักฐานเนี่ยมันต้องได้จากเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่ นะผมบอกได้
แล้วจากข้อมูลที่เราได้มาค่ะมีลักษณะไหนบ้างคะ
นะ ผมเอามาให้เนี่ย เหมือนอย่างหลายๆคนเนี่ยผมก็มีไอ้โพยอะไรเยอะแยะมากมายแต่มันเลื่อนลอยใครก็ทำได้
ครับ อืม
ใช่ไหมเออไปเอามาจากในโซเชียลใครก็ข่าวหากันได้ผมไม่ทำลักษณะนั้นผม ไม่ชัดผมไม่ ไม่ไปกล่าวหาใครนะเพราะการกล่าวหาผมมันมีชื่อมีตัวตนนะนะ
อืม
ครับ
อ๋อนี่อันนี้มีชื่อตัวบุคคลเรียบร้อย
เอา ผมมีไงผมมีชื่อผมมีชื่อมีมีให้เริ่มต้น
ครับ
นะให้เจ้าหน้าที่เขาได้เริ่มนะผมบอกแล้วเดี๋ยวผมผมยอมนะผมผม
ทั้งทั้งหมดห้าคนที่เข้ารอบระดับประเทศไปนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะใช่สิอ่า ใช่สิต้องต้องต้องบุคคลเหล่านี้สิใช่ไหมถึงบอกว่าถ้าปล่อยให้บุคคลเหล่านี้นะขึ้นไปในระดับประเทศเนี่ยมันก็มันมันวิบัติไหมล่ะการเมืองนะเพราะฉะนั้นผมบอกเนี่ยผมก็สะกิดให้แล้วนะผมแกะสะเก็ดให้นะสะกิดให้
ครับ ครับ
คุณสันทนะคะ
เดี๋ยวน้ำน้ำเหลืองมันก็ไหลออกมาเองแล้วมันจะไปต่อเพียงแต่ว่าเวลา
ทนายตั้มเขามีชื่อย่อปอปลา
มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะผมทำงานผมแข่งกับเวลา
คุณมีชื่อย่อ มีพอจะมีชื่อย่อไหมคะ
พรรคการเมืองสามพรรคที่อ้างเนี่ยค่ะ
มัน มันมีพรรคใหญ่กี่พรรคผมก็บอกสามพรรคใหญ่นะ
หัวหน้าพรรครู้เรื่องด้วยไหมคะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ถ้าคนถ้าถ้าเราคนระดับหัวหน้าพรรคไม่รู้เรื่องลูกพรรคไปทำอะไรเองก็อย่าไปเป็นหัวหน้าพรรคก็เปลี่ยนสลับตำแหน่งให้คนเหล่านั้นไปนั่งเป็นหัวหน้า
ระดับหัวหน้า
การร้องการการร้อง
พรรคก็รู้กันทั้งทุกพรรคแต่ละพรรคก็จะหวังช่วงชิง ผมบอกแล้วที่นั่งเก้าอี้ในสภาสูง
ครับ
มันก็มีผลต่อพวกเขานะเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันต้องมีมันนั้นเขาก็ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามสัดส่วนหรือตัวคนที่เขาวางเอาไว้ที่ผมบอกเนี่ยสองร้อยบวกร้อยเนี่ยเขามีตัวแล้ว
การการ
แล้วเราเห็น
การ
แล้วมันก็อยู่ในสามพันที่
สามพรรคมีก้าวไกลไหมคะ
ฮะ
สามพรรคในนี้มีพรรคก้าวไกลไหมคะ
ผมลาออกจากสมาชิกครั้งนี้แล้วอย่าไปพูดถึงเขาดีกว่านะ นะอย่าไปพูด
การลงการลงมาร้องของคุณสันทนะจะสะเทือนไหมครับกับกกตเนี่ยครับ
ไม่ไม่ได้สะเทือนจากกกตแต่เป็นผมบอกว่าผมมาแสวงหาความร่วมมือกันระหว่างนะกกต ผมนะแล้วก็บุคคลอื่นๆที่ ก็ร้องและเป็นผู้เสียหายเหมือนกันผู้สมัครทั้งหลายนะมันก็จะเข้ามาเพียงแต่ว่าเวลาที่เราต้องรีบต้องแข่งเพราะมันเวลาหยุดเราหยุดเวลาไม่ได้นะผมถึงบอกว่าถ้ากระบวนการที่จะหยุดได้ก็ต้องใช้อำนาจศาลเท่านั้นจะไปรอกกตอีกหนึ่งปีแล้วมาสอยย้อนหลังผมบอกนะผมผมจะเรียนท่านประธานกกตว่าถ้าหากท่านได้สองร้อยแล้วบวกร้อยแล้วสองร้อยที่ท่านเสนอชื่อขึ้นไปเนี่ยแล้วตอนหลังเนี่ยมันการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีปรากฏว่าพวกนี้เป็นผู้กระทำผิดก็เห็นอยู่แล้วนะในทางการเมืองว่านายกเศรษฐาเสนอนายพิชิตขึ้นไปแล้วมีประเด็นทางการเมืองเดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นตัวท่านก็อาจจะต้องมีความท่านไม่กังวลในเรื่องนี้เลยเหรอเพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างเราจะได้สมาชิกวุฒิสภาช้าไปอีกอาทิตย์ไปอีกเดือนเนี่ยความเสียหายกับสิ่งที่ท่านจะรีบรวบรัดตัดความหรือทำให้พ้นตัวในอาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบหกเนี้ยท่านเลือกเอานะถ้าแต่ถ้าท่านเลือกวิธีนั้นผมก็ไม่ได้ติดใจท่านแต่ผมก็สำหรับท่านกับผมในฐานะผมเป็นผู้ร้องก็ถือว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่มี
สุดท้ายแล้วค่ะถ้าปล่อยให้พญามารทั้งสี่ สุดท้ายละถ้าปล่อยให้สี่พญามารเนี่ยค่ะดำเนินการไปเนี่ยคิดว่าสวที่จะได้จากการสี่พญามารนี่เกินครึ่งของสองร้อยห้าสิบไอ้สองร้อยไหมคะ
วันนี้เดี๋ยวเอาเอาไม่บางกลุ่มเขาก็ประกาศแล้วไงเขาเป้าหมายเขาเนี่ยหนึ่งในสามเขาได้มาแล้ว
ก็คือหนึ่งในสาม
นะ เขาได้แล้ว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 ไอ้กลุ่มที่เหลืออีกอ่ะมันได้ไหมมันก็ได้กลุ่มอิสระเนี่ยนะที่ผมบอกว่าพวกท่านเป็นคนดีท่านต่อสู้แล้วสังคมยอมรับถามว่าถึง
กระชับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมแล้วท่านจะไปนั่งร่วมกับสองร้อยคนเนี่ยท่าน
ครับ
โอเค
สิบคนแล้วท่าน
โอเค
ยกมือมาก็ด้วนหมดแล้วท่านไปสู้อะไรกับเขา
ค่ะ ตอนนี้คุณสันทนะมีเวลาอีกสองนาทีก่อนพักเที่ยงค่ะ
ท่านเนี่ยควรจะ ร่วมมือกันนะช่วยกันครับ
ค่ะ
พี่ก็ไปยื่นที่ของเราเอง
โอเค อ่ะเคยครับนะขอบคุณครับนะจ้า ขอบคุณครับ
แปดแล้วไม่ไหวแล้ว
ขอขอ อ่าทีนี้ดูต้นฉบับนะครับจริงๆตรงนั้นสำเนาของผมแล้วก็ส่งให้ผมนะครับ ผมก็ปกปิดชื่อนิดหนึ่งนะฮะครับตรงนี้นะฮะ
ตรงนี้นะครับ
นะ
พี่สันธนะฝากนิดเดียวไหมครับฝากไปถึงกลุ่มคนทุนการเมืองที่ต้องการที่จะ อ่าส่งตัวผู้สมัครไปลงรับเลือกสวนะครับจะฝากไปถึงยังไงบ้าง
ฝากเหรอก็บอกเขาเลยว่าพวกคุณทำไม่สำเร็จหรอกตราบใดที่มีชื่อสันทนะอยู่ บอกเขาไปได้เลยนะ เดี๋ยว
มอง
ข้างบน อ่าอ่าความเห็น อ่าว่า เดี๋ยวยื่นนี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดที่ใช่เดี๋ยวลงมาขอไปยื่นที่ที่ที่กกตกทมด้วยชั้นสาม